พูดถึงเรื่องแก๊งสแกมเมอร์นะเรื่องสีเทาช่วงนี้ไม่พูดถึงบิ๊กโจ๊กไม่ได้ฮะ บิ๊กโจ๊กเนี่ยโอ้โหตอนนี้นะ ร้อนกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานถึงขนาดผบ.ตร.เนี่ยก็ทนไม่ไหวที่ทนไม่ไหวไม่ใช่อะไรหรอกนักข่าวก็ลบเล้าว่าโอ้โห น้าตายอาตายนะผบ.ตาย เนี่ยเขาซัด ตำรวจโครมโครมโครมเนี่ยนะครับท่านยังใจเย็นอยู่หรือ เมื่อวานตอนเช้าไม่ตอบตอนบ่ายประชุมเสร็จนักข่าวถามต่ออีกต้องตอบนะจะฮิริโอตัปปะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ต้องตอบนะบิ๊กโจ๊กเนี่ย เมื่อวานนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ นะไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าตอนเย็นเนี่ยมาเข้ารายการ ข่าวค่ำของแนวหน้า นะ เป็นรายการที่มีพิธีกรมากที่สุดเลยในรายการเดียว3คนเลยนะ <laughs> เขาจะชวนผมเข้าไปบอกพอแล้วไม่มีที่นั่งแล้วว่ากันไปเลยนะผมเป็นผู้ฟัง ไฮไลท์อยู่ที่การถามของพี่ปองนะเมื่อวานนี้พูดหลายเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องแต่เอามาในประเด็นที่แบบต่อไปนี้หลายคนบอกโอ้ไม่ต้องเดาแล้วเว้ยบิ๊กโจ๊กเฉลยแล้วตีวงให้มันแคบแล้วแล้วข่าวนี้คนแชร์กันเยอะไปดูคลิปกันนะครับว่า อดีตนายกรัฐมนตรีที่เริ่มเปิดประเด็นมาจากคุณอัจฉริยะเนี่ยว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เนี่ยและไปตั้งฐานอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นใครบ้างนะตอนแรกก็บอกว่าไม่ใช่ทักษิณ แล้วไอ้พวกฝ่ายต้องจะด่าลุงตู่ก็เอาข่าวเนี้ยไปทำอินโฟกราฟิกนะไปสร้าง fake news บอกประยุทธ์แน่นอนอย่างงู้นอย่างนี้นะ แต่อีกวันหนึ่งเนี่ยคุณอัจฉริยะหลังจากโดนด่าว่าพูดแบบนี้มันคลุมเครือนะแกก็บอกว่าไม่ใช่ทักษิณแล้วก็ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์แล้วมันมีใครยังไงอีกนะก็ตีวงแคบเข้ามาโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในรายการข่าวค่ำแนวหน้าเมื่อคืนนี้ไปดูคลิปกันครับ
เรายังมีระบบการเคลียร์ได้ โดยนายกอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคนให้ไปตั้งสำนักงานที่เมืองนอก
แน่นอน
แล้วถ้าเกิดใครมีอะไรให้ไปเคลียร์กัน
อ่า
วันนั้นอัจฉริยะพูดบอกว่าไม่ใช่ทักษิณ
อ่า
อืม
เป็นอดีตนายกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว อีกวันหนึ่งบิ๊กโจ๊กมาบอกว่าก็ไม่ใช่บิ๊กตู่เพราะบิ๊กตู่เป็นคนสั่งให้ผมเนี่ยเป็นพลปราบปราม
ใช่ใช่
สุดท้ายมันก็เหลือเศรษฐากับอุ๊งอิ๊ง
<laughs> อย่างนี้อย่างนี้คือ
<laughs> ปักหมุดเดี๋ยวนี้
<laughs> บุญเดี๋ยวนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือเอางี้ ถ้าเรื่องปราบปรามพวกนี้นะฮะผมก็ยังศรัทธาชื่นชมในตัวนายกประยุทธ์และในตัวของพี่ป้อมเพราะว่า
อืม ครับ
ท่านเป็นทหารอาชีพพวกนี้ไม่เอาแน่นอนนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นแต่ว่า คนที่รับเรื่องประเภทนี้เนี่ยและไปตั้งฐานบัญชาการอยู่ต่างประเทศเนี่ย ผมก็ไม่ได้บอกว่า เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ผู้ชาย
อืม
เอ๊ะ บิ๊กโจ๊กบอกว่าคนที่ไปตั้งฐานทำเรื่องนี้อยู่ต่างประเทศเนี่ย ผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย แต่ไม่ใช่ผู้ชาย แล้วคุณผู้ชม คิดว่าอย่างไร นะฟังบิ๊กโจ๊กแล้วมันแคบเข้าไหมหรือไม่มันไม่แคบแบบมันโชะเลยอะนะ นะ ชัดหรือไม่ชัดนะถ้าชัดพิมพ์ชอช้างมาเข้าใจชัดเจนพิมพ์ชอช้างมารัวๆเลยบอกว่าชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้วนะ ชัดหรือไม่ชัดคือผมไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ไม่ใช่ผู้ชาย นะนี่คือบอกหรือไม่บอกนะครับนี่แหละอันนี้โอ้โหเนี่ยคลิปนี้แชร์กันเยอะเลยนะครับบิ๊กโจ๊กไปมาหลายที่นะมาชัดเจนที่แนวหน้าเรานี่แหละนะครับนะแคบเข้าแคบเข้านะ นะฮะ